ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หมู่บ้านกิมชอน ซึ่งเงียบมากเลย <laughs> มีนักท่องเที่ยวหรือเปล่า
คือ ต้องบอกว่าคือคืนคนเบียดเปียกเลย
โอ้โห เดินกันถนนเบียดเชียวดูสิ
แต่ก็แลกเปียกเลย
แต่ก็ยังดีนะคะ เราได้ ของมาแล้วหนึ่งอย่าง ดีดี เดินกันเบียดเลย
เขาไม่น่าพูดนะว่า
บอกว่าเป็นซานโตรินี
เขาไม่น่าพูดนะว่าร้านไม่เปิดครบ100%
มันไม่เปิดเลย
ต้องบอก ต้องบอกเปิดกันไม่ถึง10%ก็ดีนะ
เนี่ยค่ะ ข้างหลังมันก็จะเป็นแบบตึกรามบ้านช่องแออัดสุดๆเลยอะ
ก็อย่าไปเหวี่ยงมัน แต่ก็แน่นนะเขาบอกดึงได้ 100 ครั้ง
แน่นมากๆ จริง
กว้าง
ๆ จริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ ไม่ต้องมาก็ได้ แบบมาดูแค่นี้เอง ก็มีของขายข้างหน้านิดๆหน่อยๆหยุมหยิมมาก ตอนนี้เราอยู่ในร้านที่แบบว่าเป็นขาย ของกระจุงกระจิ้งน่ารักดี มีหมวก หมวกเยอะมากนะคะ แล้วก็มีพวกต้มหูน่ารักดี ไม่แพงด้วยนะ แล้วก็มีพวกต้มหูนะคะ เยอะมากๆ น่ารักด้วย แล้วก็จะมีเป็นพวกเคสโทรศัพท์ เสียดายมากนะคะ ไม่มี S7 Edge แล้วก็มีแว่นตา ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมาละ ดูเอาท์ฟิตของคุณนายประภัยนะคะ ถอยหมวกมาใหม่ หมวกมิกกี้เมาส์แบลมาก แบลกว่าลูกอีก
มัน
ตอนนี้กำลังจะซื้อสตรอเบอรี่ 155 บาท น่ารักมาก มีขนมให้เลือกมากมาย อำลาหมู่บ้านกิมชอนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
กิมช่วย
คิดว่าจะมาอีกไหมคะ
ช่วยหัวคอน
คิดว่าจะมาอีกไหมคะ หมู่บ้านนี้ ยิ้มหาเลยวะ
เก็บบรรยากาศได้เลยสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ที่ซื้อมาเมื่อกี้นะคะ
ถูกมากนะคะคุณแม่ประภัยจัดมาแล้วนะคะแพ็คหนึ่งกับ
นิ่มมาก
นะคะคุณแม่คุณลูกคุณแม่เอาไปป้ายไปก่อนหนูเก็บป้ายอยู่นะคะ คุณแม่อาจจะเดินนะไม่ยังรู้จักกันไม่ครบเลย บ้านหนึ่งมาสนใจไป tag team ได้นะอุ้ยเปิดไฟ